วัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันเป็นการติวข้อสอบก่อนสอบกลางภาค เป็นตอนที่2นะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยขนาดไหน ก็อาจจะมี EP 3 เข้ามานะ ชั่วโมงที่แล้วคลิปที่แล้วเราติวข้อสอบกันถึงเรื่อง การหาคำตอบแล้วก็เขียนเส้น กราฟแสดงคำตอบของอสมการนะ พูดไปละเอียดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครไม่ดูครูไม่มีเวลาติวให้ครูก็บอกแล้วว่าให้เราศึกษาจาก YouTube ที่ส่งไปให้ นะเพราะฉะนั้นก็ศึกษาดู นะ ทีนี้ครูทิ้งไว้ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาที่เรายังไม่ได้พูดกัน วันนี้ก็จะมาพูดถึงการ แก้โจทย์ปัญหานะแก้โจทย์ปัญหาของอสมการนั่นแหละอย่างดูข้อแรกแก้วอ่านหนังสือเล่มหนึ่งวันแรกอ่านได้เศษ ได้เอาหายไปอ๋อตัวนี้เศษ2/5ของเล่มนะ วันต่อมาอ่านได้อีก25หน้า รวม2วันอ่านได้มากกว่าครึ่งเล่ม หนังสือเล่มนี้มีจำนวนอย่างมากกี่หน้าจากโจทย์นี้ก็แสดงว่าแก้วนี่เขาอ่านหนังสือนี่2วันนะอ่านเล่มนี้2วันแล้วก็2วันนี้อ่านได้มากกว่าครึ่งเล่ม นะโดยวันแรกนี่เขาอ่านได้นี่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้วันแรกอ่านได้เศษ2/5ของเล่ม มันมีเท่าไหร่ก็ช่างถ้าแบ่งเป็น5ส่วนเขาอ่านได้2ส่วน วันที่2อ่านได้อีก25หน้า รวม2วันอ่านได้มากกว่าครึ่งเล่ม นี่ตีความตัวนี้ให้ออกทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามหาโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามว่า หนังสือเล่มนี้มีจำนวนอย่างมากกี่หน้านี่ข้อคำถามของเขาขอเป็นสีแดงหน่อย นี่สิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ มีอย่างมากกี่หน้าเขาว่าจำไว้เลยลูกเวลาแก้โจทย์ปัญหาอะไร อะไรที่โจทย์ถามหาจงกำหนดสิ่งนั้นให้กลายเป็นตัวแปร นะอย่างข้อนี้โจทย์ถามว่า หนังสือเล่มนี้มีอย่างมากกี่หน้านั่นแหละ กำหนดเลยว่า หนังสือเล่มนี้ นะ มี ให้เป็นตัวแปรส่วนมากนิยมก็ใช้ x เนาะ มี x หน้า ทีนี้มาไล่ตามเงื่อนงำที่เขาให้มานะเงื่อนงำแรกหรือข้อมูลที่โจทย์ให้มาตัวแรกนะ เดี๋ยวขอลบตัวนี้ก่อนปั๊บ ลบปั๊บ ลบปั๊บ ลบ มาดูสิ่งที่โจทย์ให้มาเงื่อนงำแรกเขาว่าอย่างนี้เขาบอกว่า แก้วนี่อ่านหนังสือวันแรกได้เศษ2/5ของเล่ม เนาะเศษ2/5ของเล่มนักเรียนก็คิดดูทั้งเล่มน่ะมันมี x หน้า2/5ของเล่มก็คือเศษ2/5x เนาะโอเคเนาะ วันต่อมาอ่านได้อีก25หน้า วันต่อมาอ่านได้อีก25หน้าไม่ได้บอกว่าของอะไรทั้งสิ้น นะ ไม่ได้บอกว่าของอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็คือ25หน้าเลย รวม2วันคำว่ารวม2วันนี่ก็คือการบวกนะเราต้องหา ผลบวก ระหว่างหนังสือที่อ่านได้วันที่1กับจำนวนหน้าที่อ่านได้ในวันที่2โอเคเนาะเราก็บอกเลยวันที่1คือวันแรก อ่านได้เศษ2/5x วันที่2อ่านได้เท่าไหร่ วันต่อมาก็คือวันที่2นั่นแหละ อ่านได้อีก25หน้าอันนี้ รวม2วัน อ่านได้ มากกว่า ครึ่งเล่ม คำว่าครึ่งเล่มนี่แหละลูกคือทั้งเล่มเนี่ยมันมีอยู่ x เนี่ยทั้งเล่มมันมีอยู่ x หน้าครึ่งเล่มมันก็ต้องเอาอะไรมาหาร2หาร2หารเอาตัวนี้เนาะ เล่มหนึ่งมี x หน้าครึ่งเล่ม ก็ต้อง x ส่วน2หน้าโอเคเนาะ จากประโยคนี้แหละประโยคที่บอกว่า รวม2วันอ่านได้มากกว่าครึ่งเล่มตัวนี้แหละมันจะทำให้เราได้สมการอสมการ อสมการนั้นก็คืออ้าวนี่อ่านวันแรกได้เศษ2/5x วันที่2อ่านได้อีก25รวม2วันมากกว่าครึ่งเล่มครึ่งเล่มก็คือ x ส่วน2ไง พอได้แล้วเราก็แก้สมการทันทีแก้อสมการทันทีครูขอยกมาไว้ทางนี้เวลาจะแก้อสมการนะ ก็จะกลายเป็นอะไรนะ อียะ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  เศษ2ส่วน 5x บวก25มากกว่า x ส่วน2จัดพวกสิเธอกับฉันเนี่ยตัวแปรเหมือนกันเลยมีตัวแปรเอามาไว้ฝั่งเดียวกันสิจากนี่ไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยข้างหน้าก็จะกลายเป็นลบ x ส่วน2คือมันเป็นบวกไง25ไปอยู่ฝั่งขวาก็จะกลายเป็นลบ25โอเคเนาะอ้าวส่วนไม่เหมือนกันบวกลบกันไม่ได้ก็ต้องทำส่วนให้เหมือนกันนะโดยการนำไปหาคอรนอวิธีง่ายๆก็เธอคูณฉันฉันคูณเธอคูณของส่วนนะ เพราะฉะนั้น นะคอรนอของมันก็คือ10นั่นแหละลูกนะเพราะฉะนั้นพจน์แรกคือพจน์นี้ นะก็จะต้องเอา2มาคูณทั้งเศษและส่วนก็กลายเป็น 4x ส่วนด้วย10เนาะพจน์นี้พอพจน์หลังเนี่ยพจน์หลังเนี่ยในเมื่อ นี้พจน์นี้มันคูณด้วย2เนาะพจน์นี้ก็ต้องคูณด้วย5กลับกันไง แลกกันเธอคูณฉันฉันคูณเธอ คูณด้วย5 5คูณ x ก็ได้เป็น 5x 5 2ก็กลายเป็น10สังเกตนะตอนนี้ส่วนคุณเท่ากันแล้วนะคุณเป็น10ฉันก็เป็น10ส่วนเป็น10เอาส่วนมาเพียงตัวเดียวเอาเศษมันบวกลบกันได้เลยเห็นไหมมีเงินอยู่4บาท แต่เป็นหนี้5บาทแน่นอนคูณเป็นหนี้อยู่1บาท นะมากกว่าลบ25ก็แก้อสมการอีกนะตัวนี้เนี่ย นี่จริงๆเนี่ยนะมันคือ ลบ เศษ1ครูจิ้มสีแดงทำไมเป็นสีเขียว ลบ เศษ1 x ส่วนด้วย10หรือถ้าจะดูให้ง่ายๆมันคือหลายมันแล้วลบเศษ1ส่วน 10x นะเพราะฉะนั้นเวลาแก้สมการเราก็เนี่ยเอาดูตัวนี้ดูตัวนี้ นี่ ใช้วิธีการกลับกัน ก็เอาลบ25มาก่อนตัวนี้มันเคยคูณอยู่เราก็โยกไปเป็นตัวหาร ใช่ไหม กับเศษเป็นส่วนมันก็กลายเป็นคูณด้วยอะไรนะ10ส่วนลบ1เนาะ ก็จะได้ x น้อยกว่าเห็นไหมเครื่องหมายนี่ไม่ได้ทำผิดนะดูเครื่องหมายดีๆนะดูเครื่องหมายดีๆนะคุณคูณด้วยจำนวนลบคูณหารด้วยจำนวนลบ เครื่องหมายกลับกันทันทีนะ เคยมากกว่าก็กลายเป็นน้อยกว่านะคะ ถึงไหนละ แก้สมการ 250คูณ10ก็กลาย25คูณ10ก็กลายเป็น250ทันทีเลย กลายเป็น250อ้าวทำไมไม่เป็นลบล่ะนี่เห็นไหมเครื่องหมายเธอก็เป็นลบ ฉันก็เป็นลบ ลบคูณลบได้บวก x น้อยกว่า250เขาถามว่ามีจำนวนอย่างมากกี่หน้าเขาว่าอย่างนี้คำว่า x 200น้อยกว่า250อย่างมากที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับนี่ มันก็ต้อง249จริงไหมเพราะว่ามันน้อยกว่า250เพราะฉะนั้นตอบ เท่าไหร่249หน้า เอ๊ะทำไมมันตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือครูไปแล้วนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนมันเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมมันเป็นตัวหนังสือฉัน ลายมือฉันยิ่งไม่สวยอยู่ อะไรกันแน่ว่าเป็นสปีดบอลเอาลองไปดู ขนมปังลูกเกดข้อต่อไปขนมปังลูกเกดราคาชิ้นละ8บาทขนมปังไส้ครีมราคาชิ้นละ12บาท ดูข้อมูลที่เขาให้มานะ นิดนี่ซื้อขนมปังทั้งสองชนิด โดยซื้อขนมปังลูกเกดมากกว่าขนมปังไส้ครีม2ชิ้น ลูกเกดมากกว่าไส้ครีม2ชิ้นเน้นอีกครั้งลูกเกด มากกว่าไส้ครีม2ชิ้นและนิดจ่ายเงินค่าขนมปังทั้งหมดจ่ายเงินไป296บาทนิดซื้อขนมปังได้กี่ชิ้นเพิ่นว่าถามหาจำนวนขนมปังไส้ครีมแน่นอน สิ่งไหนที่โจทย์ถามหา ให้เราตั้งเป็นตัวแปร นะตั้งเป็นตัวแปรสปีดบอลทำไมมันเป็นอย่างนี้ อะไรนี่อะไรอะไรนี่ เอาประมาณนี้เผื่อได้ก้าวหน้ากับเขาบ้าง นะ เพราะฉะนั้นเขาถามหาไส้ครีมเราก็กำหนดเลย ไส้ครีมจังสีไข่แน่ มีจำนวน ให้เป็นตัวแปรเนาะ x ชิ้นนี่จะข้อความเนี่ย นะ แสดงว่า ราคา ชิ้นละกี่บาทเนี่ยไส้ครีมราคาชิ้นละ12 บาท ต้องจ่ายเงิน อ้าวมันชิ้นละ12 บาทเราซื้อมา x ชิ้นมันก็ต้อง12คูณกับ x โอเคนะแยกออกเนาะ จำนวนชิ้นราคาชิ้นละ12 บาทก็ต้องจ่ายเงิน12คูณ x บาท ต่อไป ไส้ ขนมปังลูกเกด ลูกเกดนี่ตรงนี้ลูกเกดมากกว่าไส้ครีมอยู่2ชิ้น เอาเรามาดูลูกเกด มีจำนวนมันบอกว่าไส้มากกว่าไส้ครีม2ชิ้น ในเมื่อไส้ครีมมี x ไอ้นี้ก็ต้องเป็น x บวก2ถึงจะมากกว่า ราคามันชิ้นละ8 บาท เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจ่ายเงินไป ชิ้นละ8 บาท ใช่ไหม ทั้งหมด x บวก2ชิ้นคูณกันมันก็จะกลายเป็นบาท นี่คือเงินที่จ่ายค่าขนมปัง ไส้ครีมนี่คือเงินที่จ่ายค่าขนมปัง ลูกเกด เงื่อนไขต่อไปมันบอกว่ายังไง นิดซื้อขนมปังไส้ครีมกี่ชิ้น อ๋อจ่ายเงินทั้งหมด ไป296 บาทนะ อันนี้แหละเราจะได้สมการ จ่ายเงินไป296 บาท จะได้ ไส้ครีม นะไส้ครีมเท่าไหร่เอาเรามาดูกันมาเขียนสมการจากตัวนี้สิ อ้าวเบิ่งเด้อมีเงินเท่าไหร่นะมีเงิน296 บาทเอาไปซื้ออะไรบ้างซื้อขนมปังไส้ครีมใช้เงินไป12คูณ x บวกกับขนมปังลูกเกดชิ้นละ8 บาทจำนวน x บวก2ชิ้น รวมแล้วใช้เงิน296 บาทจ่ายเงินให้แม่ค้านะ296 12คูณ x ก็ได้ 12x ตัวนี้นักเรียนต้องคูณเข้าไปข้างในคูณทั้ง2ตัว8คูณ x ก็ได้ 8x 8คูณ2ก็เป็น16เป็น296นะอ้าว2ตัวนี้ตัวแปรเหมือนกันไงก็จะเป็น 20x ด้านนี้ก็เป็น296ลบกับ16 296ลบ16มันเหลือเท่าไหร่ เหลือ0เหลือ8เหลือ2ใช่ไหม โอเค ต่อไป x หาค่า x อย่างเดียว ก็ต้องเอา20มาหาร ปุ๊บ0ตัด0ปุ๊บ2 1เป็น2 2 2เป็น4ได้ออกมาที่14นั่นหมายความว่าเราจะได้ขนมปังไส้ครีมอยู่14ชิ้น เพราะว่า x นี่เห็นไหม x คืออะไร เรากำหนดให้ x ตั้งแต่ตอนแรก x คืออะไร x คือขนมปังไส้ครีมนี่สิ่งที่เราถามหา โอเคเนาะ จริงๆอยากตรวจคำตอบให้ดู แต่หิวข้าวจังเลย มาทำตอนบ่ายเพิ่งออกมาจากโรงเรียนไปสอนสอวนมา สอนนิดติดหนึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านยาวที่ยาวกว่าด้านกว้าง2นิ้วถ้าเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ยาว24นิ้วจงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ วาดรูปประกอบเลย สมมติสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นอย่างนี้เนาะ อ้าวมันบอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง2นิ้วลูกการบวกมันง่ายกว่าการลบเพราะฉะนั้นคุณกำหนดด้านสั้น ด้านสั้นก็คือด้านกว้างเลยนี่กอไก่ นะกว้างเท่ากับ x เพราะฉะนั้นด้านยาว มันบอกว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง2นิ้วด้านยาวก็จะกลายเป็น x บวก2ทันที เงื่อนงำต่อไปเขาถามว่าเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ยาว24นิ้วจงหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้โจทย์ถามหาพื้นที่แต่เราจะไปกำหนดพื้นที่ไม่ได้ นะเราจะไปกำหนดพื้นที่ เป็นตัวแปรเหมือนข้อที่ผ่านมาไม่ได้เราต้องดูว่าสิ่งที่เราจะกำหนดเนี่ยเราควรกำหนด เพราะว่าการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่ะ มันต้องใช้กว้างคูณยาวใช่ไหมเราก็ต้องไม่กำหนดความกว้างก็กำหนดความยาวล่ะ เอาในที่นี้เราจะกำหนดความกว้างเพราะมันมีเงื่อนงำบอกว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างอยู่2นิ้ว เราก็เลยต้องกำหนดด้านกว้าง ไม่สมมุติละกำหนดให้เลย กำหนดให้ สี่เหลี่ยมนี้ กว้าง x นิ้ว นะ เพราะฉะนั้น ด้านยาวนี่เงื่อนงำด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง2นิ้วในเมื่อด้านกว้างมันกว้าง x นิ้วด้านยาวก็ต้องเป็น x บวก2นิ้ว อ้าว ยังไงต่อ มันบอกว่าเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ยาว24นิ้วอ้าวเส้นรอบรูปมัน อย่าลืมว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันมีความยาวดูนะดูนะมันกี่ด้านอ้าวมานับดู นี่ด้านกว้าง สองด้านนี้เท่ากันนะ ด้านยาวสองด้านนี้เขาเท่ากันนะ จริงไหมเพราะฉะนั้นเส้นรอบรูปนะเส้นรอบรูป ก็จะเท่ากับเห็นไหมด้านกว้างมี2ด้านยาวด้านละ x ก็กลายเป็น 2x ขณะเดียวกันด้านยาวก็มี2ด้านก็คูณ2เข้าไปมันยาวด้านละเท่าไหร่ x บวก2ไง เส้นรอบรูปโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่าเส้นรอบรูปยาว24นิ้วก็แทนค่าเส้นรอบรูปเข้าไป24นี่ก็เป็น 2x คูณเข้าไปทั้งข้างนอกข้างในตัวนี้ก็เป็นบวก 2x บวก4นะรวมแล้วก็จะกลายเป็น 4x บวก4เท่ากับ24แก้สมการเอาทีละเปาะก็จะได้เป็น24ลบ4ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ20ส่วน4ได้ออกมาที่เท่าไหร่ x เท่ากับ5ทีนี้กลับไปดูซิคุณได้ออกมาเนี่ยคุณได้ x เท่ากับ5 x เท่ากับ5เราอย่าลืมนะว่า x คืออะไรความอะไร ความกว้างใช่ไหมก็แสดงว่า รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เนี่ยมันกว้างเท่ากับ5แล้วยาวมันบอกว่ายาวกว่าด้านกว้างอยู่2นิ้วในเมื่อด้านกว้างเป็น5ด้านยาวก็ต้องเป็น5บวก2ก็เท่ากับเท่าไหร่7เขาไม่ได้ถามว่ามันกว้างเท่าไหร่แต่โจทย์ต้องการถามหาพอทอของสามเหลี่ยมซึ่งสูตรของสี่เหลี่ยมสิเอาอยู่ดีๆสามเหลี่ยมมาได้ยังไงเมืองบิวด้าเลย พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนี้สูตรการหาพื้นที่มันก็คือกว้างคูณด้วย ยาว ใช่ไหมกว้างเท่าไหร่5ยาวล่ะ7 5 7เป็นเท่าไหร่35นี่ง่าย สี่เหลี่ยมนี้ มีพื้นที่เท่ากับ35หน่วยพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางตารางอะไรเขาให้นิ้วมาก็ต้องเป็นตารางนิ้ว จบหน่วยของมัน นะ ข้อต่อไปมีกบอยู่จำนวนหนึ่งขายไป14ตัว แล้วซื้อมาเลี้ยงอีก 15ตัวมีกบอยู่14ตัว ขายไปเท่าไหร่นะ อุ้ย มีกบอยู่จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เนาะโอ้ชักจะเบลอแล้วเอางั้นสมมุติเลย วิธีทำสมมุติเลยเพราะว่าเขาบอกเขาถามอย่างนี้เดิม เนี่ยคำถามข้อสุดท้าย เดิมมีกบอย่างมากกี่ตัว ก็ต้องสมมุติตัวนี้แหละอากาเดิม มีกบ x ตัวเนาะ ทีนี้มาไล่ตามเงื่อนไขมันถ้าเรามี x ตัวเขาบอกว่าขายไป14ตัวขายไปมันก็ต้องเป็นการบวกเข้าหรือลบออก ลบออกเนาะ รู้แล้วว่าต้องลบกับ14นะก็จะกลายเป็นมีอยู่เดิมนะ ลบ14ขายไป14ตัวซื้อมาเลี้ยงอีกบวก กี่ตัว15ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงมีกบน้อยกว่า40ตัวน้อยกว่า เอาเครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่า40นี่เห็นไหม นะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราสมมุติแค่เดิมมีกบ x ตัวแล้วก็ไล่ตามเงื่อนไขในโจทย์เลยนะ จากประโยคยาวๆพวกนี้แหละนี่ทั้งหมดเนี่ยเราจะนำมาเขียนเป็นสมการได้ว่า เดิมมีอยู่เดี๋ยว เดิมมีอยู่ x ขายไป14ขายไปก่อนเนาะเพราะฉะนั้นใส่วงเล็บไว้ ไปซื้อมาอีก15ผลปรากฏว่า ไปนับกบในบ่อเหลืออยู่น้อยกว่า40ก็แก้สมการมันก็เป็น x ลบ14บวก15นั่นแหละคิดง่ายๆเหลืออะไรนี่ เหลือ x บวก1เนาะน้อยกว่า40หรือ x น้อยกว่า39อันนี้ไม่ได้สลับเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะเครื่องหมายยังอยู่เดิมนะ เพราะคุณย้ายไปลบเฉยๆ คุณเอาไปลบเฉยๆอ้าวลืมขั้นตอนนั้น เดี๋ยวเผื่อใครใส่ใจเขาจะ นี่มันก็เลยเหลือ x น้อยกว่า39เคเนาะว่าได้39มายังไง นะเพราะฉะนั้นก็เดิม มีกบ อย่างมาก น้อยกว่า39เราจะบอกว่า39ไม่ได้นะอย่างมากก็แค่38อย่าไป 38.5.6 ไม่ได้นะ กบสับขามันมาไม่ได้เอาครึ่งตัวมาไม่ได้นะต้องเอามาทั้งตัวระวังด้วยไอ้พวกอะไรที่มันแบ่งซีกแบ่งครึ่งไม่ได้เนี่ย โอเค โอ้ย เหนื่อยแล้วเอาเริ่มเอาข้อนี้ข้อสุดท้ายหรือเปล่า เอาข้อสุดท้ายเอาครูขอข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายข้อปัญญาข้อเมื่อกี้เลื่อนผ่านนะ จะไม่ไหวปัญญามีเหรียญบาทและเหรียญ5อยู่ในกระป๋องออมสินจำนวนหนึ่ง ปัญญา มีเหรียญบาทและเหรียญ5อยู่ในกระป๋องออมสินจำนวนหนึ่ง เมื่อเหรียญเต็มกระป๋องเขาเทออกมานับพบว่ามีเหรียญบาทมากกว่าเหรียญ5อยู่12เหรียญ เหรียญบาท มากกว่าเหรียญ5อยู่12เหรียญแสดงว่าเหรียญ5นี่แหละมันน้อยนะ แล้วมาดูจงหาว่า นานจงหาว่ามีเหรียญ5บาทอย่างน้อยกี่เหรียญเพิ่นว่า อ้าวแสดงว่าสิ่งที่ต้องกำหนด เหรียญ5แล้วแหละลูก กำหนดเลย ให้เหรียญ5มีจำนวน x เนาะใช้ตัวแปร x เนาะ x เหรียญ เพราะฉะนั้นมัน x เหรียญก็จริงแต่มูลค่ามันไม่ได้1บาทนะเพราะมันเหรียญ5เหรียญ1ก็มันมีค่าเท่ากับ5บาทมันมี x เหรียญ นะมูลค่าก็ต้องเป็นเหรียญ5นะเป็น5คูณ x บาทนี่มูลค่ามัน โอเคเนาะพวกแบงค์10แบงค์20แบงค์100ก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีๆเวลาเขียนสมการนี่มันเหรียญ5ก็5ไปคูณ ถ้าแบงค์10ก็ต้องเอา10ไปคูณจำนวนเหรียญ มีเหรียญอะไรอีก มีเหรียญบาท มาดูเงื่อนงำเหรียญบาทมีเหรียญบาทมากกว่าเหรียญ5อยู่12เหรียญ เหมือนเลยเหมือนที่เราเคยมาผ่านมาเมื่อกี้ มันมีอยู่แล้ว x นะเหรียญ5มี x มากกว่าเหรียญ5อยู่12เหรียญก็เป็นแบบนี้ มูลค่า คือเหรียญบาทนะมันเท่าไหร่มันก็มีค่าเท่ากันตัวนั้นแหละ ถึงเอา1ไปคูณ x บวกกับ12มันก็เท่าเดิม ใช่ไหมแต่เพื่อให้ความสบายใจมันเหมือนกันก็เขียนในรูปการคูณกันซะ นี่คือเหรียญบาท นับเงินรวมทั้งหมดน้อยกว่า300นี่เราจะได้สมการจากตัวนี้นับเงินรวมกัน ทั้งเหรียญ5เหรียญบาทนี่นับรวมกันแล้ว นับรวมกัน ได้ น้อยกว่า 300 บาท คำว่ารวมกัน นี่ มันก็คือการบวกใช่ไหม อ้าวเราก็เอาเหรียญ5มาเหรียญ5มีกี่บาท 5x บาทเหรียญบาทล่ะเหรียญบาทก็ x บวก12ไง คูณเข้าไปมันก็เท่าเดิมเลยก็เลยเอามาอย่างนี้เลยรวมกันแล้วอุ้ยไม่ใช่เท่ากับสิเราเรียนอสมการเนาะ น้อยกว่า300แก้อสมการสิ นี่เธอฉันเนี่ยเอกนามที่คล้ายกันตัวนี้คือเลข1นะนี่ตรงนี้นะ อย่าลืมนะแต่เขาไม่เขียน กฎของคณิตศาสตร์ข้อตกลงอะนะแก้สมการ ก็จะกลายเป็น300ลบกับ12 300ลบกับ12มันก็คือ288นะแก้สมการอีกกำจัด6 6มันคูณอยู่อยากให้มันหมดไปก็เอามาหารแค่นั้นแหละ ทำในสิ่งตรงกันข้าม6 4 24เห็นไหม6 4 24นี่ เหลือ4เป็น48 6 6 3 16 6 7 42 6 8 48ได้ x น้อยกว่า48คำว่าน้อยกว่า18 x น้อยกว่า48มันก็ทีนี้เป็นเท่ากับนะถ้าน้อยกว่า48จำนวนเต็มจำนวนแรกก็คือ47ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกลับไปดู x คืออะไรวะ วาบตัวเองกำหนดอะไร x คืออะไร เหรียญ5เนาะ x คือจำนวนเหรียญ5เราได้แล้วว่า มีเหรียญ5นะ มีอย่างน้อยอ่ะ จงหาว่ามีเหรียญ5อันนี้อย่างมากนะ4